ธรรมปริทัศน์สองอธิบายธรรมวิภาคปริเฉทที่สองโดยพระธรรมเมธาภรณ์พระแบบจิตญาโนทุกะหมวดสองเรื่อง วิมุตติสองได้แก่ปัญญาวิมุตติหมายถึงความหลุดพ้นด้วยอำนาจแห่งปัญญาหนึ่ง และเจโตวิมุตติหมายถึงความหลุดพ้นด้วยอำนาจแห่งใจหนึ่ง วิมุตติคือความหลุดพ้นจากอำนาจของกิเลสแห่งจิตมีสองบ้างห้าบ้างคือหนึ่ง เจโตวิมุตติและสองปัญญาวิมุตติ หนึ่ง เจโตวิมุตติ ความหลุดพ้นจากอำนาจกิเลสด้วยการฝึกจิตหรือบำเพ็ญกรรมฐานที่เรียกว่าสมถกรรมฐาน คือการงานที่บุคคลจะต้องทำทางใจโดยอาศัยการระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าหรือการทำใจให้สงบด้วยการกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกเป็นต้น ในที่บางแห่งท่านกล่าวว่าสมถกรรมฐานนี้ทำให้ใจของคนให้สงบจากราคะความกำหนัดในรูปเสียงเป็นต้น สอง ปัญญาวิมุตติ ความที่จิตหลุดพ้นจากอำนาจกิเลสด้วยการใช้ปัญญาพิจารณาด้วยการปฏิบัติ วิปัสสนากรรมฐาน ทำจิตของผู้ปฏิบัติให้หลุดพ้นจากอวิชชาเป็นที่สุด เพราะการใช้ปัญญาในระดับนี้ทำให้คนเข้าใจสรรพสิ่งตามความเป็นจริง ไม่มีความยึดติดในสิ่งต่างๆด้วยอำนาจตัณหาว่าของเราด้วยอำนาจมานะว่าเราเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ด้วยอำนาจทิฏฐิว่านั่นเป็นตัวตนของเรา ทำวิชาคือความรู้ให้เกิดขึ้นทำลายอวิชชาคือความไม่รู้ให้หมดไป จบเรื่องวิมุตติสอง ได้แก่ปัญญาวิมุตติ หมายถึงความหลุดพ้นด้วยอำนาจแห่งปัญญาและเจโตวิมุตติหมายถึงความหลุดพ้นด้วยอำนาจแห่งใจ วันเสาร์ที่เก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด